ค่ะเอาละค่ะคราวนี้มาช่วยเหลือกันต่อนะคะก็พูดถึงเรื่องของพื้นที่จากขอนแก่นขยับมาแถวโคราชกันบ้างนะคะที่โคราชหรือที่จังหวัดนครราชสีมาก็มีปัญหาเหมือนกันค่ะวิกฤตการณ์เกี่ยวกับเรื่องของภัยแล้งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะท่านผู้ชมประมาณ แปด ปีที่แล้วได้นะคะก็ส่งผลกระทบค่ะ ให้น้ำในเขื่อนลำตะคองซึ่งเป็นแหล่งผลิตน้ำดิบในการผลิตน้ำประปาให้กับเขตเทศบาลนครราชสีมานะคะ เรียกว่าขาดแคลนไปทางเทศบาลเขาก็เลยหาแหล่งน้ำใหม่ซึ่งก็คือแหล่งน้ำลำน้ำแชะนั่นเองนะคะซึ่งจะเป็นแหล่งผลิตน้ำดิบสำรองซึ่งใช้งบประมาณกว่า สามพัน ล้านบาทนะคะในการสร้างโครงการนี้แต่ว่าโครงการนี้นะคะได้กลับถูกคัดค้านจากกลุ่มรักน้ำแชะนะคะกลุ่มรักน้ำแชะนะคะโดยได้ส่งผลกระทบให้กับชาวบ้านโดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นเกษตรกรค่ะวิตกกันว่าเอ๊ะแล้วเราจะมีน้ำมาใช้ในการทำเกษตรกรรมหรือไม่ติดตามรายงานเรื่องนี้นะคะจากคุณมยุรีอัครบาลค่ะ
สถานีสูบน้ำดิบและท่อส่งน้ำลำแชะที่สร้างเสร็จเมื่อปีที่แล้วตามโครงการแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคเทศบาลนครนครราชสีมามูลค่ากว่า สามพัน ล้านบาทจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถผันน้ำลำแชะเพื่อนำไปผลิตน้ำประปาในเขตเทศบาลนครนครราชสีมาได้เนื่องจากอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลปกครองสูงสุด หลังกลุ่มผู้ใช้น้ำในนามกลุ่มรักลำแชะยื่นฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อขอให้เทศบาลนครนครราชสีมาระงับโครงการผันน้ำจากลำแชะ โดยอ้างว่าอาจส่งผลกระทบต่อกลุ่มผู้ใช้น้ำในพื้นที่
ผลสรุปของคำพิพากษาเนี่ยนะครับก็คือว่า เอ่อ ให้ให้ทางเทศบาลเนี่ยสามารถทำโครงการต่อไปได้ นะคือยกเลิก คำคุ้มครองชั่วคราว ไม่ระงับแล้วนะไม่ระงับชั่วคราวแล้วให้ทำต่อไปได้แต่ว่าห้ามไม่ให้นำน้ำ จากอ่างเก็บน้ำลำแชะเนี่ยเข้ามาใช้ผลิตประปา นะฮะ เว้นแต่ว่าจะได้มีการสำรองน้ำไว้ได้เพียงพอสำหรับ ชาวคอนบุรี นะฮะ โชคชัย แล้วก็ปักธงชัยแล้ว
การผันน้ำจากลำแชะเพื่อนำไปผลิตประปาปีละ สามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรของเทศบาลนครนครราชสีมาโดยที่ไม่มีการทำประชาพิจารณ์รับฟังความคิดเห็นจากกลุ่มผู้ใช้น้ำในอำเภอคอนบุรีโชคชัยและอำเภอปักธงชัยซึ่งขัดต่อรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ คือเหตุผลที่กลุ่มรักลำแชะใช้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุด สอดคล้องกับความเห็นของผู้อำนวยการสำนักชลประทานที่แปดนครราชสีมาที่มองว่าโครงการขนาดใหญ่น่าจะมีการเปิดรับฟังความคิดเห็นก่อนดำเนินโครงการรวมทั้งศึกษาผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม
นี่ลักษณะของโครงการเนี่ยมันเป็นการผันน้ำข้ามข้ามพื้นที่นะครับ ครับเพราะฉะนั้นการชี้แจงอะไรต่างๆต้องมีตัวเลขชัดเจนและแน่นอนนะครับถามว่าผิดไหมมันก็ไม่เชิงผิดวัตถุประสงค์เพราะมันเป็นการเพื่อการอุปโภคบริโภค แต่ว่าถ้าถ้าในเรื่องของการคัดค้านตรงนี้ก็คงจะไม่มีปัญหาเพราะว่าเราก็สามารถที่จะปรับได้นะครับปรับวัตถุประสงค์ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะต้องมองความจำเป็นของเขาจริงๆนะครับก็ไม่ได้เข้าข้างใครนะฮะ
โครงการแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคเทศบาลนครนครราชสีมามูลค่า สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สมัยรัฐบาลของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี และมีนายสุวัสดิ์ลิปตพัลลภรองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ผลักดันโครงการ โดยจะทำการผันน้ำผ่านระบบท่อจากเขื่อนลำแชะปีละ สามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรไปยังแหล่งผลิตน้ำประปาบ้านใหม่หนองบอนตำบลด่านเกวียนอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาระยะทางกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตร ก่อนจะจ่ายน้ำไปยังชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลนครนครราชสีมา แต่จนถึงขณะนี้เทศบาลยังไม่สามารถผันน้ำจากลำแชะได้ สำหรับพื้นที่เทศบาลนครนครราชสีมาเคยประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หลังปริมาณน้ำในเขื่อนลำตะคองซึ่งเป็นแหล่งน้ำดิบในการผลิตประปาลดลงเหลือไม่ถึง ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรจากความจุอ่าง สามร้อยสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรทำให้เทศบาลนครนครราชสีมาใช้ลำแชะเป็นแหล่งน้ำดิบสำรองแต่ยังมีความขัดแย้งระหว่างกลุ่มผู้ใช้น้ำในเขตเมืองและเกษตรกรจนนำไปสู่การฟ้องร้อง มยุรีครบาลไทย พี บี เอส รายงาน
คุณผู้ชมคะโครงการประปาที่จังหวัดนครราชสีมาในพื้นที่เขตเทศบาลนะคะเรามีตัวแทนสองท่านที่เป็นผู้เดือดร้อนจากเรื่องนี้มาพูดคุยกันค่ะท่านแรกนะคะก็คือคุณธีรพลรัตนประยูรเป็นประธานกลุ่มรักน้ำแชะนะคะท่านที่สองก็คือคุณอดิศักดิ์ชนสูงเนินเป็นตัวแทนชาวบ้านที่ลำแชะค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณอนุมา
ค่ะอันดับแรกก็คงต้องถามในส่วนของคุณธีรพลก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ทราบว่าเรื่องของที่ชาวบ้านออกมาคัดค้านในการสร้างนะคะโครงการผันน้ำของลำแชะ เรามีการ เรียกว่าดำเนินการถึงขั้นศาล
ครับ
นะคะผ่านมากี่ศาลแล้วคะเนี่ยตอนนี้
เอ่อเป็นศาลที่สองแล้วครับ
ศาลแรกก็คือ
ก็คือศาลปกครองจังหวัดนครราชสีมา
ค่ะท่านพิพากษาว่ายังไงคะ
เอ่อพิพากษาว่าในประเด็นที่สำคัญนะฮะก็คือประเด็นแรกว่าโครงการนี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เอ่อหรือไม่ ศาลบอกว่าไม่ขัด
ค่ะ
นะศาลวินิจฉัยว่าไม่ขัดสามารถทำต่อไปได้
อ๋อค่ะค่ะ
นะฮะ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือเอ่อประเด็นที่เป็นโครงการที่ขัดต่อกฤษฎีกาเวนคืนที่ดินเพื่อสร้างอ่างเก็บน้ำลำแชะ หรือไม่อันนี้ศาลวินิจฉัยว่าขัด
อ๋อค่ะ
นะก็เลยพิพากษาว่า ห้ามนำน้ำจากเขื่อนลำแชะเนี่ยมาใช้ผลิตน้ำประปาที่เทศบาล
ค่ะ
นะแต่มีข้อยกเว้นว่าเว้นไว้แต่จะได้เก็บกักน้ำสำรองไว้เพียงพอกับ ชาว ชาวคอนบุรีโชคชัยปักธงชัย
สามอำเภอ
แล้ว นะถ้าเพียงพอแล้วก็สามารถนำเข้ามาได้
อืม ค่ะแล้วคำว่าเพียงพอมีมีคำอธิบายชัดเจนไหมคะว่าเพียงพอคือประมาณสามในสี่ของลำน้ำแชะนะหรือว่าครึ่งหนึ่งของลำน้ำแชะถือว่าพอคะมีมีระบุไหมคะ
ไม่มีครับในคำพิพากษาไม่มีครับ
ใช้คำกว้างๆว่าเพียงพอ
ครับ ครับ
นะคะคราวนี้ถามคนที่อยู่ลำแชะบ้างคุณอดิศักดิ์นะคะก็ศาลพิพากษามาอย่างนี้แล้วพวกเราชาวบ้านพอรับได้ไหมเข้าใจกันไหมคะ
ครับ ก็ ก็รับได้ถ้าหากว่าบอกว่า ชาวบ้านเพียงพอแล้วถึงผันน้ำมาช่วยทางคนในเทศบาลได้ตรงนี้พอใจแต่คุณอนุมาครับเราจะเอาอะไรเป็นตัววัดพอเพียงพอหรือไม่เพียงพอเพราะว่าบางครั้งนะฮะ เงินในกระเป๋าเราก็มีเต็มกระเป๋าแต่เราไม่รู้ว่าเราจะใช้พอพอใช้ไหมในขณะที่ชาวบ้านทำนาทำอะไรตามปกติเนี่ยแล้วเราต้องรอว่าว่าฝนจะตกมากน้อยปีไหนแรงมากทำไมเราจะไปรู้ล่ะฮะว่ามันพอไม่พอเพราะฉะนั้นคำพิพากษาตรงนี้ไม่ค่อยชัดเจนนะท่านก็ไม่ได้อำเไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลแต่มันมีมันไม่มีเครื่องมือชี้วัด
อืม คือเราอยากให้ได้รายละเอียดตรงนี้ชัดเจน
คือครับครับครับ
แสดงว่าตอนนี้พวกเราเองก็ยื่นเรื่องต่อไปอีกใช่ไหมคะ
ครับคือทั้งสองฝ่ายคือทั้งฝ่ายเทศบาลเองเขาก็อุทธรณ์
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็ฝ่ายเราก็อุทธรณ์แล้วก็อุทธรณ์ในประเด็น ประเด็นแรกคือคิดแล้วก็ประเด็นว่าอุทธรณ์ว่าโครงการนี้น่าจะขัดต่อกฎหมายอยู่ เพราะว่ารัฐธรรมนูญปี สี่สิบ มาตรา ห้าสิบเก้า กำหนดไว้ว่าจะต้องรับฟังความเห็นนะฮะแล้วก็มีระเบียบสำนักนายกปี สี่สิบแปด เกี่ยวกับเรื่องการรับฟังความเห็นเนี่ย โดยระเบียบนี้ก็จะกำหนด ขั้นตอนค่อนข้างละเอียด ซึ่ง เทศบาลไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อในกระบวนการตรงนั้นตั้งแต่ปีสี่แปดนะคะ
ครับ นะครับ ส่วนส่วนส่วนประเด็นประเด็นเรื่องเรื่องห้ามนำน้ำมาเนี่ยเราก็เห็นว่า
เอาละเข้าใจ
เหมือนกับที่คุณอดิศักดิ์บอกว่าคือมัน จะเกิดปัญหาในทางปฏิบัติ ถ้าหลังจากที่
อืม
ในพื้นที่จะเกิดปัญหาทางปฏิบัติว่า ไม่มีใครมาตัดสินว่าน้ำพอหรือไม่พอ
อืมค่ะ
นะครับ
เอาละค่ะก็เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะพวกเราห่วงกันก็คือว่าถ้าหากว่ามีการนำน้ำจากลำแชะไปเดี๋ยวชาวบ้านเราชาวชาวเกษตรเราจะไม่มีน้ำมาทำนาทำสวนทำไร่กันว่าอย่างนั้น
ครับ ครับครับ
นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวกรณีนี้นะคะทางรายการเองก็พยายามประสานงานไปยังทางท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลจังหวัดนครราชสีมานะก็คือทางท่านนายกสุรวุฒิเชิดชัยนะซึ่งท่านเองอยู่ที่ต่างประเทศนะคะแต่ว่าได้ได้มีการประสานกันก็น่าจะ คุยกันได้นะแต่ว่าท่านอาจจะยังไม่สะดวกเข้าสายในตอนนี้เคยมีโอกาสคุยกับท่านนายกโดยตรงแล้วใช่ไหมคะ
เคยมีครับเคยมีครับ
ค่ะพอมีทางออกของปัญหาเรื่องนี้ไหม
คือทางออกนี่จริงๆแล้ว เอ่อมันขึ้นอยู่กับจำนวนน้ำอะครับ
อืมถ้าน้ำเยอะเราก็ยินดีแบ่งให้
เพราะว่า คือตอนนี้คือคือเทศบาลเนี่ยเขาจะไปมองที่ตัวระดับเก็บกักของเขื่อน
ว่าอย่างนั้น แล้วมันมีปัญหาอยู่ที่
ว่ามันสองร้อยเจ็ดสิบห้าแต่จริงๆแล้วนี่ตั้งแต่ปิดเขื่อนมาเป็นต้นมาตั้งแต่ปีสองห้าสี่สอง
ค่ะ
จนถึงปีห้าสามนี่นะฮะ น้ำไม่เคยเต็มสองร้อยเจ็ดสิบห้า ระดับน้ำเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรในขณะที่ชาวนาใช้ทำนาปลังเนี่ย
อ๋อ
ปีที่แล้วเนี่ยใช้ถึงหนึ่งร้อยหกสิบ
ค่ะ
นั้นน้ำมันก็จะเหลือไม่พออยู่แล้ว
เอ๊ะแล้วประเด็นที่บอกว่าทางเทศบาลจะรอดูว่าน้ำถึงสองร้อยเจ็ดสิบห้าเมื่อไหร่ตามเกณฑ์วัดถ้าถึงสองร้อยเจ็ดสิบห้าเมื่อไหร่นั่นก็คือทางเทศบาลเขาจะขอนผันน้ำเข้าไปทำน้ำประปาใช่ไหมถ้าไม่ถึงสองร้อยเจ็ดสิบห้าเขาก็จะไม่เอาน้ำจากลำแชะอย่างนั้นหรือเปล่า
คือถ้าหลุดเงื่อนไข
ตรงนี้ไม่ชัดเจน
ถ้าหลุดเงื่อนไขของของของศาลไปแล้ว
ค่ะ
มันก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ที่นี่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของท่านของศาลแต่แต่ถ้าหากว่ามันมันมันเป็นไปอย่างที่คุณว่าคือสองร้อยเจ็ดสิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยชาวบ้านเขาไม่ได้ห่วงน้ำนะฮะทุกคนอยู่ร่วมกัน
อืม แบ่งกันได้
แบ่งกันได้แต่ที่นี้คือโดยโดยข้อมูลจริงๆแล้วมันอย่างอย่างปีนี้น้ำเหลืออยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสองร้อยเจ็ดสิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยนะฮะคุณอนุมานคิดคิดดูว่าเขื่อนสร้างตั้งแต่ปีสองห้า สี่สอง สิบกว่าปีที่ผ่านมานะฮะตะกอนเหนือเขื่อนเนี่ยแล้วแล้วพี่น้องเราก็ไม่รักภูมิประเทศนะฮะไปทำลายป่าไม้แล้วก็ดินก็ไหลลงมา มีวิศวกร
อืมปริมาณเก็บน้ำอาจจะไม่ได้เท่ากับที่วางแผนไว้ตอน
นะครับครับใช่ครับ
ครับเพราะฉะนั้นน้ำน้ำจะเหลือไม่ไม่ไม่เท่าตัวเลขที่เขาบอกเอาไว้
ก่อสร้าง อ่ะเข้าใจ คือถ้าหากเป็นไปได้ใจพวกเราเองเนี่ยอยากจะให้มีการลงรายละเอียดให้ชัดเจนเลยว่าน้ำเกินเท่าไหร่ไปเทศบาลถึงจะมีสิทธิ์ผันน้ำอยากให้ชัดเจนอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
ครับครับ
ไม่อยากให้ใช้แค่คำว่าเพียงพอเพราะคำว่าเพียงพอเนี่ยโหมันมันแล้วแต่ใจคนถูกไหมคะ
คุณคุณคุณอนุมาฮะนี่จึงได้ไหมฮะ
ค่ะ
คือก่อนหน้าที่เขาจะ วางท่อ ตั้งโรงสูบน้ำให้เสร็จสมบูรณ์เลยนะ พวกเราเคยชี้แนะว่ามันน่าจะต้องหาทางออกแล้วมันมันมีมันมีการทำใช้เงินสิบสี่ล้านของทางเทศบาลเนี่ยสำรวจลู่
ค่ะ
ทางจังหวัดทางจังหวัด
ทางในการ ของของของทางจังหวัดเนี่ยฮะให้มีการสำรวจแหล่งแหล่งน้ำแล้วก็มีอ่างมีแก้มลิงขนาดใหญ่อยู่ที่ใกล้ๆกับตัวเมือง
ค่ะ
ตรงนั้นเป็นทางออกที่ดีที่สุดตรงนั้นนะฮะมันจะเป็นที่รับน้ำที่เหลือมาจากเขื่อนละมุนบนเขื่อน ลำพะเพลิงแล้วก็เขื่อนลำแชะที่ไหลลงลำมูลทิ้งไปเฉยๆปีหนึ่งเป็นนับเป็นพันๆล้านลูกบาศก์เมตร
เราสงสัยว่าทำไมไม่เอาจากจุดนั้น
ไม่เอาตรงนั้นนะครับ
มันไกลกว่าหรือเปล่าคะ
ใครเออไม่ไม่ไม่อยู่อยู่ติดอยู่ติดอำเภอเมืองอยู่ติดเทศบาลฮะ
ระยะทางมัน อ๋อแต่ทำไมไม่ใช้ใช่ไหมอืม
ครับแต่วางท่ออีกไม่ต่ำกว่าเกือบจะสามสิบ จากจากจากอ่างตรงนั้นนะฮะมามาที่คอนบุรีมาที่เขื่อนลำแชะเนี่ยด้วยงบประมาณด้วยวางท่อเราทิ้งไปทิ้งเงินงบประมาณที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อต่อต่อการแก้ไขปัญหา แต่เขาไม่ทำฮะ
เข้าใจ ค่ะคือดิฉันเองก็อยากรู้นะพอพูดเป็นประเด็นนี้เชื่อว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการสถานีประชาชนอยู่ทุกคนก็คงอยากรู้เหมือนกันแต่คนที่ตอบได้ดีที่สุดก็คือต้องเป็นทางจังหวัดนครราชสีมาทางเทศบาลว่าเอ๊ะทำไมเขาไปถึงไม่เลือกแก้มลิงในจุดที่ทางคุณอดิศักดิ์ว่านะนั่นก็เป็นเหตุผล
ครับครับ ใช้เงินถึงสิบสี่ล้านศูนย์ไม่เฉยๆไม่ทำ
อ่ะได้เขาคงมีเหตุผลของเขานะแต่ว่าเรายังไม่ทราบแต่ณตอนนี้ก็คือสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรเราอยู่กันก็คือยังพอมีน้ำใช้อยู่ตอนนี้
คือปีนี้เนี่ยนะฮะ
สั่งหมดแล้ว
ปีนี้เนี่ยเมื่อวันที่ยี่สิบที่ผ่านมาในชลประทานเรียกประชุม
ค่ะ
ชาวบ้านกับผู้ใหญ่กำนันนะฮะแจ้งแล้วว่า
ค่ะ
ปีหน้าเนี่ยทำนาปังไม่ได้แล้ว
อ๋อน้ำไม่พอ
เพราะไม่มีน้ำคือก่อนหน้านี้นี่ก็มีปัญหาตลอดนะว่าน้ำบางปีก็พอชาวบ้านเขาบอกว่า เขื่อนนี้ปิดเก็บกักมาตั้งปีสี่สองก็จริงแต่ว่าเขาเพิ่งเริ่มไปทำนาปังกันประมาณสักสองปีที่ผ่านมา
อืมค่ะเข้าใจเข้าใจ
เพราะนั้น บางปีก็จะพอบางปีก็จะพอมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ
ค่ะแสดงว่าตอนนี้นะคะเราก็พยายามเอาใจช่วยชาวบ้านให้มีน้ำใช้ให้เพียงพอมากที่สุดและในขณะเดียวกันก็คงต้องรอติดตามผลจากคำวินิจฉัยของทางศาลปกครองสูงสุด
ครับ
ใช่ไหมคะว่าท่านจะว่าอย่างไร
ครับครับ
นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาติดตามความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งแต่ณวันนี้ที่ออกรายการสถานีประชาชนก็คือเพื่อที่จะสะท้อนให้ท่านผู้ชมได้รับรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้รู้ว่าเออเรื่องราวตรงนี้ก็ก็มีสิทธิ์ที่จะออกมาบอกกล่าวถึงความทุกข์ร้อนได้แต่ในขณะเดียวกันเราก็เปิดโอกาสให้ทางเทศบาลได้อธิบายเหตุผลด้วยนะคะเพียงแต่ว่าท่านนายกท่านติด
ครับ
ครับครับ
ราชการไปต่างประเทศก็เลยไม่ได้ฟังความทั้งสองฝ่ายแต่เราจะติดตามให้
ฝากฝากนิดนึงได้ไหมฮะ
ค่ะเชิญค่ะ
ฝากความถึงพี่น้องชาวเทศบาลนครนครราชสีมา
ค่ะ
ที่ไปที่มีความเข้าใจผิดว่าคนต้นน้ำอย่างคนลำแชะเนี่ยนะฮะห่วงน้ำความจริงเราไม่ได้ห่วงแต่แต่ทีนี้มันขึ้นอยู่กับกลิ่นของนักการเมืองท้องถิ่นที่ท่านเลือกเข้าไปนะฮะว่าจะหาทางออกให้กับประชาชนอย่างไร
ค่ะค่ะ เข้าใจ
ผมผมผมคิดว่าตรงนี้ถ้าหากว่าเขาเขามีวิสัยทัศน์ในการแก้ไขปัญหาร่วมกันผมว่าไม่เกิดปัญหาอย่างที่ทุกวันนี้อย่างเมื่อกี้รายการเมื่อกี้ก็เป็นปัญหาเรื่องของน้ำใช่ไหมฮะ
คล้ายกันคล้ายๆกันนั้นเขาสร้างโรงงานแล้วกลัวว่าจะส่งผลกระทบถึงน้ำเป็นแหล่งน้ำดิบ
ครับ คือคือจะเอาไปไม่ว่าแต่ก่อนจะเอาไปทำไมไม่ถามชาวบ้านก่อนที่เรียกว่าประชาพิจารณ์
อืมเข้าใจคราวนี้เราก็คงต้องมาคุยว่าตอนนี้มันสร้างไปแล้วมันจะมีทางออกยังไงนะไอ้ที่ผ่านมาแล้วมันมันแก้ไม่ได้แต่ที่ต่อไปมันจะต้องแก้กันนะ
ครับ
เราเข้าใจแต่เราก็ต้องพร้อมที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหา
ชาวบ้านฝาก
คือคือ
ด้วยเนาะ
มาบอกฮะ
คือ
ท่านฮะนิดนึง
ขออนุญาตนะคือคือคุยคงคุยได้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าขอให้เป็นหลังจากที่ศาลพิพากษามาก่อน
เนาะค่ะ อ่ะได้
ให้มีความชัดเจนซะก่อนนะฮะ
คงอีกไม่นานนะ
ครับผมครับ
ค่ะ
ชาวบ้านฝากมาบอกครับคุณดวงอนุมาครับคือถึงแม้ว่ามันจะอาจจะฟังขัดหูไปบ้างนะเขาบอกว่าถึงแม้ว่าน้ำออกไปได้เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็เกิดสภาวะการอย่างเช่นทุกวันนี้ชาวบ้านเขาคงไม่อยู่เฉยๆหรอกครับเขาก็คิดไปคิดเองแล้วกันว่าเขาจะทำยังไงฮะ
ค่ะ อืมอ่ะนะคะแต่ยังไงเราก็ต้องแบ่งปันกันเนาะจะได้อยู่รวมกันได้เนาะเพราะถ้าเกิดอยู่ได้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฝ่ายหนึ่งอยู่ไม่ได้ก็คงไม่ไหวแต่ว่านั่นหมายความว่าก็ต้องดูตามเหตุตามผลด้วย
ครับครับ ครับ
ใช่ครับ
นะคะขอบพระคุณทั้งสองท่านมากค่ะสวัสดีค่
ครับครับ ครับครับครับ
ครับสวัส
ะ
ขอบคุณมากครับคุณ
ดีครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมครับปัญหายังไม่หมดนะคะนี่เราคุยกันเรื่องของแหล่งน้ำจืดนะคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะยังมีปัญหาของแหล่งน้ำเค็มบ้างที่ทะเลค่ะจังหวัดตราดก็มีปัญหาเหมือนกันนะชาวบ้านเขาจำเป็นที่จะต้อง ลงทะเลไปออกหาปลาต่างๆแต่ปรากฏว่าเส้นทางที่ชาวบ้านนะคะหนองเตียนหมู่สองที่ตำบลคลองใหญ่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดที่เคยใช้เป็นประจำกลับใช้ไม่ได้แล้วนะคะอยู่ๆก็มีคนมาอ้างสิทธิ์ว่าเป็นเจ้าของที่ดินชาวบ้านต้องเดินอ้อมไประยะทางอีกไกลนะคะและยิ่งกว่านั้นก็คือต้องการขอความกระจ่างเพราะที่ดินแปลงนี้นะคะชาวบ้านมั่นใจว่าคนที่เขาเคยเป็นเจ้าของเนี่ยเขายกให้เป็นที่สาธารณะให้ชาวบ้านได้สัญจรไปแล้วทำไมอยู่ๆจึงมีคนมาอ้างสิทธิ์เป็นเจ้าของได้เรื่องนี้ไปติดตามรายงานกันก่อนเลยค่ะ